สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมภูกับกาชาไปเรื่อยเปื่อยวันนี้อยู่กับเกม7บาปที่คอแรป เกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็นสลามไปซะแล้วนะครับ <laughs> คิดชื่อตั้งนาน <laughs> ผมไป test มาละโลนึง ปรากฏว่าเกลือโอ้ยเสียดายเสียดาย นี่แหละของจริงใช้เพชรละ900เพชรนะครับ ขอ2ตัวใหม่มิลิมธาตุไฟ แล้วก็ชิออนนะ มิลิมเขาได้ข่าวว่าโกงชิออนเอาไว้ตีบอสซึ่งผมไม่มีทีมตีบอสกูอยู่มาได้ยังไงวะทุกวันนี้ <laughs> เฮ้ยสคริปต์สีแดงอุ้ยเอสคานอนโต เอสคานอนโต เราเสียงแบบ ประมาณนี้ <laughs> เอสคานอนโต เมื่อกี้มัน test ดวงไงก่อนเปิด ก่อนจะอัดคลิปใหม่ผมไป test ดวงเอสคานอนโตการันตีตัวหน้าตู้ <laughs> โยเขาเห็นว่า อ้าวเฮ้ยอ๋อตกใจลืม จีเอสคานอนตู ถึงฉันจะไม่มีนายอยู่ในทีมแม้แต่ครั้งเดียวอ๋อผมไม่เล่นทีมมนุษย์ครับผมเล่นทีมไมราบู โอ้ย ลุงซ่อนวะลุงซ่อน ใครนะอุ้ยมีริมโต <laughs> โอเคมิริมธาตุอะไรเนี่ย ธาตุไฟครับผม เย้ เหลือชีออนเหลือชีออนตัวเดียว ถือว่าคุ้ม <laughs> เอสคานออีกตัวหนึ่งนะขอสัก4ตัว อุ้ยสีแดงแล้วอ่ะคลิปสีแดง โอเคมันกิ้งเป็นขนุนอีกแล้วข้าม <laughs> เอสคานอตู เฮ้ย ตากระพริบ ไม้ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละของดี <laughs> บอกแล้วของดี กิ่งไม้ศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ถามว่าอนิเมะเรื่อง เกิดใหม่เป็นสลามอะ ดูไหม ไม่ได้จริงจังอะ ไม่ได้ค่อยจริงจังในการดูเท่าไหร่มันแบบ มันยังไงดี มันไม่ค่อยถูกโฉลกอะ จะฮาไหมก็ไม่ ผมตีไว้ว่าผมดูอนิเมะฮาเป็นหลัก จริงจังซีเรียสไม่ค่อยได้ดู ยิ่งแนวการเมืองก็อีก <laughs> แนวต่อสู้นี่มันแทบไม่ว่าแทบไม่ค่อยได้ดู ส่วนมากครับเป็นแนวต่อสู้เมื่อไหร่มันจะถึงฉากคุยกันว่าอะไรแบบเนี้ย ต่อชุดถ้าเป็นฉากต่อสู้เรารู้ผลเรารู้อยู่แล้วไงเอ้ยยังไงแม่งก็ชนะอยู่ดีแต่แค่มันจะชนะท่าไหนแค่นั้นเอง ผมจะชอบแบบมันออกไปเที่ยว summer อะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นแนวต่อสู้นะออกไปเที่ยวสถานที่ต่างๆคุยกันเป็นอะไรพอเป็นแนวแบบ แนวฮาเอ้ยเมื่อไหร่มันจะสู้กันว่าอะไรแบบเนี้ย <laughs> ผมก็ค่อนข้างแปลกกับตัวเองนะดูอนิเมะคาดหวังแบบเมื่อไหร่กูจะได้เห็นฉากนี้สักทีอะไรแบบนี้
魔力がみなぎっていく。
ซ้ำ
私の動きを見切ったつもりかな。
ไปกันต่อครับผมยังไม่ถึง600เราไม่หยุด เพราะเรามี900ก็ขอให้ตัวหน้าตู้ออกมาก่อนนะครับ พวกที่เหลือใจเย็นนะ ใจเย็นก่อนนะ ค่อยมา ท้องฟ้าสดใส รับได้ ลุ้น กระดาษธรรมดา full quarter ใช่ไหม full quarter ใช่ไหม ไม่ full ไม่อะไรทั้งนั้น <laughs> ชิออนครับ คุณเป็นตัวอวยเลยนะในเรื่องสลามนี่ผมอวยคุณเลยนะ ลองลงมาจากริมรุ <laughs> ให้ใครก็รู้ว่าริมรุไม่มีเพศ เพราะน้องเป็นสลาม โอ้ยมันกิ่งแล้วเว้ย อยากแบบเหมือนสตรีมเมอร์คนเหมือนยูทูบเบอร์7 บาทคนอื่นไม่ได้เหรอเปิดทีได้2ตัวอะไรแบบนี้ ผมก็อยากเป็นมั้งอะ ยูทูบเบอร์7 บาทที่เปิดกาชาแล้วได้2ตัว4ตัว ขอให้ผมขิงกับเขาหน่อย โอ้มันกิ่งแล้วเว้ย <laughs> พอเธอ นี่กิ่ง2รอบติดแล้วนะ อย่าให้มีรอบที่3ผมไม่ชอบถึงผมจะชอบเลข3ก็ตามแต่ผมไม่ชอบการที่คุณมากิ้งใน3รอบนี้ ดาบนี่อีกแล้ว อุ้ยมันไม่กิ้งมันบอกว่าฉันจะไม่ทน นี่ฉันเคาน์เตอร์ด้วย ขนลุกละสิ ฉันทนมามากพอแล้วในการกิ้ง ฉันจะเอาตัวหน้าตู้มาให้ master ของฉัน master ของฉัน ซักผ้าเสร็จแล้ว โอ้ยชนะเว้ย ล่างไปเลยอ่ะ มันน่าจะเป็นสัก1 ใน 9 1 ใน 9 เฮ้ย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  เฮ้ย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  อุ้ย ยัง ก็ให้ตัวเดียว ลุ้นเกินพี่ อู้ว้าว ดูดัน มาแล้วไปนะ ล่างไหนเนี่ย อู้ พลังบวกไปอีก อันติสองเอ้ยอันติหนึ่ง อันติสองใช่ไหมใช่อันติสอง เย้ อีก2โลจะเข้าสู่ช่วง300โล การันตี SSR มีหมู มีดาบ ดาบหักด้วย รับได้ โอ้ยมันสู้กันอีกแล้ว <laughs> มันสู้กันอีกแล้ว มันสู้ตั้งแต่ตีสาม ไม่ควรบอกว่าสู้มันกัดตั้งแต่ตีสามของเมื่อคืน กู <laughs> โดน โอ้นึกว่าสอนลุง คือมันกัดกันตั้งแต่ตีสามมาคิดดู โอ้ วอเตอร์พี่ไม่เหนื่อยมั้งเลย ตีสามตอนนั้นผมนั่ง วาดรูปอยู่ <laughs> ก็คือตีสามอ่ะผมนั่งไม่ใช่วาดรูปสิผมวาดรูปเสร็จแล้วก็เข้าไปนอน พอเสร็จปุ๊บ โอ้ยมันจริงไหม พอเสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปนอน ก็ฮะง่วงมันไม่ค่อยง่วง ก็ <laughs> ก็จะไม่คุยยังไม่ค่อยง่วงก็เลยแบบโอเค หาอะไรอ่านหน่อยผมก็นั่งไถ มังงะอ่านดู ไปเรื่อยนั่งฟังเพลงสักพักนึง โอเคนอนไม่หลับแล้วแม่งกัดกันแบบชิบหายไวบอดไอ้เหี้ย <laughs> เมรูดัส ท้องฟ้าสดใสวะ หวังพึ่งเอสคานอกับฟูลเคาน์เตอร์ นั่นหมายความว่า ฟูลเคาน์เตอร์ โอเค ฟูไหม โอ้ยแม่งไม่ฟู เอสคานอมาหน่อยเถอะผมอยากได้ชีออน อยากวาดรูปสวยจังผม <laughs> ค่อนข้างอิจฉาเลยแบบคนวาดรูปสวยนะแบบกูอิจฉามึงว่ะ แต่ทั้งที่จริงแล้วแม่งว่าอิจฉาเขาทำไมว่าแม่งเขานั่งฝึกวาดมา หลายปีมึงแม่งเพิ่งมาฝึกวาดจริงจัง3 สัปดาห์นี่เอง ก็มันอิจฉาเนี่ยวะ ก็จะวาดนมผู้หญิงไม่เท่ากันเลย โคตรเศร้าไอ้เหี้ย เขาบอกให้ลองฝึกวาดอนาโตมีใช่ไหม แม่ง ไม่ได้อ่ะ มันแบบเราเห็นภาพ ผู้หญิงแบบ หุ่นดีที่นักวาดคนอื่นวาดใช่ไหมโอ้โห สวยวะ มาวาดเองนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> นมก็ขึ้นลงแม่งไม่เท่ากันสะโพกแม่งก็ไม่เว้าเหมือนที่คนอื่นวาด อะไรแบบนี้ อิจฉาเหมือนกันแหละ แต่ผมชอบนะความอิจฉา สำหรับผมความอิจฉาแบบ มันคือสิ่งที่ดีอ่ะมันทำให้ผมนั้นกระตุ้นแบบเฮ้ยเหี้ยกูอยากมีเหมือนเขา ต้องพัฒนาอะไรแบบนี้ ก็เลยแบบนับถือความอิจฉามากกว่า รู้แล้ว มันจะกัดกันก็ไปกัดไกลๆก็ได้ <laughs> เนี่ย ที่แกกัดกันนะมันกัดดวงไปด้วย ให้พวกแกเงียบสักพักหนึ่งดวงฉันอาจจะดีก็ได้ นี่กูเปิดมากูได้ <laughs> เพื่อน ระหว่างมี3ตัว อุ้ย ดาอาทิตย์ มีอัครมาร ฟูเคาน์เตอร์แน่นอน วันอัพฟูเคาน์เตอร์แน่นอน อุ้ยสีลุงซะด้วย ชิมันไม่ได้ฟูลเคาน์เตอร์เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะครับ ปล่อยน้ำทิ้งก่อน ซักผ้าไว้ เฮ้ย อย่ามีคนใช้วะ ถ้ามีคนใช้ใน ซักผ้าก็น่าจะดี นี่อุตส่าห์แบบ ตั้งใจตื่นมาเปิดอัปเดตตอน 10 โมงเลยนะครับ คุณจะให้ผมไหมชิออนอะ ชิออน ซีออนโด ต้องพูดแบบภาษาญี่ปุ่นซีออน ชิออนโด ชิออนจัง เล่นตัวเหรอ ยังเหรอ ดุเกิน ยังไม่ถึงสินะนี่แหละ
本当に大したことがないようです。
โอ้ชิออนจริงด้วยขอบคุณครับน้อง
お任せを。
เอาละ ที่เหลือ เชิญเลยครับ แต่ขอริมูรุเลยไหม ผมยังไม่มีริมูรุเลย ผมไม่ทัน collab สลามเอาพูดตรงๆผมไม่ทัน <laughs> ผมมาเล่นช่วง collab เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ ถามว่ามาเล่นเพราะใคร มาเล่นเพราะน้อง อุ๊ย มาเล่นเพราะชื่ออะไรนะ ไอ้ที่มันเป็น แบบเหมือนเป็น แมว จำชื่อไม่ได้ที่มันใช้ดาบ กล้ามแน่นๆ <laughs> ที่มันกล้ามแน่นๆ บูเขาเด ที่กล้ามหน้าท้องแน่นๆแล้วก็ มันจะมีฉากหนึ่งที่พระเอกบอกว่าขอลอง test เอามาปั้นโมเดลหน่อย test ก้นเอาไปปั้นโมเดล โอ้ได้เลย คือแบบ <laughs> เสียงแน่น จำชื่อไม่ได้แต่เป็นตัวอวยนะในเรื่องนั้นนะ ก็คือ หาตัวอวยก่อนนะ หาตัวอวยในการดูถ้ามีเหตุผลในการดูโอเคเรามีตัวนี้ก็มีเหตุผลในการดูอนิเมะเรื่องนี้ ก็มีหลายเรื่อง ก็มีหลายตัวที่ จัดอยู่ในอนิเมะ อย่างเช่นบีดอะไรแบบนี้ผมก็จะอวยเป็นพิเศษว่าเอ้ยฮาริเบล อีกตัวหนึ่งโยรุอิจิ ค่ายเป็น7 บาทใช่ไหม อุ้ย หลุมซ่อนรัก
私が守ってみせます。
มา2 ตัว อุ้ย <laughs> ตัวเดียว มันเป็นลุงซ่อนแล้วเนี่ย7 บาปเรามีตัวอวยไหม นั่นสิเรามีตัวอวย เรามีเมอร์ลินเราอวยเมอร์ลินเราถึงมาเล่นเกมนี้ ตอนนั้นผมมาเล่น7 บาปเพื่ออะไรวะ อุ้ยมารับได้ ตอนนั้นผมมาเล่น7 บาป เพื่อนคุณเบิร์ต บอกว่าเฮ้ยแล้วมึงอย่าเล่นเกม7 บาป คุณเบิร์ตหรือเปล่าวะคุณเบิร์ตหรือคุณเจนี่แหละ ผมมีเพื่อน2 คนนี้ที่ชวนเล่นเกม น่าจะเป็นเจมั้งถ้าจำไม่ผิด มันบอกว่าเกม7 บาปมันจะมีตัวเก่งอยู่ เมรุรัตเขียว ใช่เมรุรัตเขียว มันบอกว่าให้ รีหาเมรุรัตเขียวเกมมันจะเล่นง่ายผมก็เล่นมา สักพักหนึ่งเปิด รีหาเมรุรัตเขียวได้แล้วนะแต่แม่งไม่ถูกโฉลกไม่มีอารมณ์เล่นอะ อะไรแบบเนี้ยมันไม่มีอารมณ์อ่ะโอ้โหเล่นตัวละครชายด้วยนะมึงให้กูมาเล่นตัวละครชายเพื่อผ่านด่านไม่เอาก็คือช่วงนั้นก็เลิกเล่นไปสักพักหนึ่ง จนกระทั่ง7บาป collab กับ เกิดใหม่ชาตินี้พี่ต้องเทพผมก็มาเปิดเอ้ยมันเปิดแล้วมันได้โอเคเล่นต่ออะไรแบบนี้ ดีใจ ที่ได้เล่น โอ้ย แต่ตอนนี้เสียใจที่ไม่ได้ลุ้งเลย ประเด็นคือ มัน mission ก็จริงอะ แต่อยากได้ตัวแบบ ตัว SSR SSR เกิดใหม่เป็นสลามให้มันครบก่อนตอนนี้ แต่ตัวแรกที่ต้องมาตอนนี้คือริมารุ ร่าง LR สีอะไรว่าสีเขียวใช่ไหม จำไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่ได้ดู ผมจะดูในกลุ่มแล้วก็ยูทูบเบอร์ที่ทำ สอนก็มา กูก็ไม่ได้แบบฟังเขานะ แล้วก็ฟังยูทูบเบอร์ที่ทำคลิปว่าตัวนี้ skill ทำอะไรได้บ้างตัวนี้ใส่ของอะไร แล้วฟังเขานะ แต่ไม่เข้าหัวว่ะ <laughs> ก็คือแบบ มาทำอย่างนี้นี่เองสุดท้ายมันกูก็ลืม เศร้าใจจริงๆเขาอุตส่าห์ตั้งใจคิดแต่มึงเขาอุตส่าห์ตั้งใจทำแต่มึงกลับไม่สนใจมึงทำอะไร มันอย่างนี้นี่เองสินะเอาแล้วมันทำไงต่อ <laughs> เราก็เปิดไปเรื่อยๆหวังว่ามันต้องหลุดออกมาสินะ ริมุรุ ยัง ไม่ริมุรุคุง มึงใครเนี่ย
勝負あったな。
อ๋อ ใจไม่ดีใช่ไหมพาบูด ริมุรุร่างนี้ใช่ไหมที่มันเปลี่ยนเป็น LR ได้ น่าจะ ถ้าเป็นตัวแรกที่จะปรับเป็น LR ได้ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นมิลิม ยังไม่ถึง100ใช่ไหม อีก2โร เข้าสู่โหมดการันตี เลือกหนึ่งตัว เพื่อนหนึ่งใจ กิ่งไม้สัจธรรมว่ะ ได้แล้วจังหวะนี้ โอเคโทษคาดหวังเยอะหน่อย <laughs> เฮ้ยกิ่งไม้สัจธรรมมันก็ต้องได้สิโอเคการันตีครับผม อุ้ยมันโหลดนานว่ะ เอสคานอมารอบเดียวนี่นะ ที่ตอนเปิดทอใช่ไหมมาบ่อยๆโอ้ เจ้าจะเลือกเอาไปปลดท่าไม่ตายหรือ จะเอาคอลเลกชัน เหลือใครหน้า มิริมสีฟ้าแจก ริมรุมันแจกไหมวะ จำไม่ได้วะ ชูนะเหรอ เอาชูนะไปเลย พี่ครับ ผมเลือกชูนะครับ <laughs> เหลือกี่ครั้งนะอีก60ใช่ไหม360เอ้ย330แป๊บนึงนะขอไปดูอะไรก่อน อ่าฮะ โอเคครับครับขอบคุณครับแต่ผมไม่มีตังค์ครับ เขาแจกมิริม แล้วก็ มิริมตัวเดียวเหรอ โอ้ยเศร้าใจจัง ไม่ใช่ เฮ้ย ทีมตัวเดียวจริงดิ ไม่เป็นไร เปิดต่อดีไหมก็เปิดต่อมั้งเปิดได้หมดอ่ะ <laughs> ก็ตูหน้ามา แล้วมันเป็นตี้ ไม่ระบุนะตอนนี้มัน ตู้มารมาใช่ไหมตู้มนุษย์ แล้วก็ตู้ มีตู้มนุษย์มา แล้วก็ตู้เผ่ามาร ถ้าตู้หน้าเผ่าไม่ระบุมานี่ก็คือแตกสินะ เฮ้ยอาจจะเป็นตัวผู้ชายก็ได้ไม่ระบุ ฉันเห็นอนาคตของนายฉันไม่อยากเห็นว่านายแพ้เมโลดัส ฉันจะเห็นอนาคตของนายที่นายชนะแล้วก็มีสหาย เอสคานอตู มาช่วยนะ อุ้ยกิ่งไม้สัจธรรมท้องฟ้าสดใส ช่วง6 โมงเย็น เอสคานอตู จังหวะนี้แหละเอสคานอ โชว์ความโหดให้ ดูว่ามนุษย์ก็แข็งแกร่งได้ มนุษย์สุดแข็งแกร่งเอสคานอตู โอ้ย ฉันเห็นนะเอสคานอตู ฉันเห็นดวงอาทิตย์ของนายเอสคานอตู ชี้โดด คลิปที่แล้วใช่ไหม ใช่พูดถึงคลิปที่แล้วดีกว่า คลิปที่แล้วที่ ลงไปแล้วเอ้ยทำไมอัพช้าคลิปที่แล้วมันก็จะ ไม่มีอะไรมากนี่ในเมื่อเราตัดต่อก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ผมไปเล่นในการที่มันเอาภาพเข้าภาพออกลืมไปว่า เอมี่ของเราเอมี่หมายถึงโน้ตบุ๊กของผมเอมี่อ่ะ มัน เก่าแล้วเอมี่เก่าแล้ว <laughs> เอมี่บอกมึงใส่เอฟเฟกต์เยอะเกินไอ้เหี้ย กูไม่ไหว ก็คือ render คลิปอะประมาณ8 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จอะตั้งแต่เที่ยง ยัน2 ทุ่ม ปกติแล้วผมจะเลิกเล่นก็คือ ผมจะเล่นเกมผมจะใช้เอมี่ก็คือบ่ายหนึ่ง
本当に大したことがないようですね。
โอ้ยชีออน บ่ายหนึ่งถึง4 โมง แล้วปุ๊บก็คืออีกครั้งหนึ่งก็คือ1
お任せを。
ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ผมก็เลิก นั่นคือตารางการใช้เอมี่ของผม พูดว่าบูมมันยาวเรียกเอมี่ก็แล้วกัน <laughs> ไปกันต่อครับเปิดให้หมดเราหยุดที่เพชรศูนย์นะครับ เย้ โอ้โห มันจะน่าจะเหลือสัก30เพชรใช่ไหมใช่ใช่มันเหลือ30เพชร30เพชรกับอีก6 ครั้ง36เพชร จีอ่ะมันเคาน์เตอร์ว่ะ ขอเคาน์เตอร์สีรุ้งนะไม่เอาสีทอง แล้วช่วยเอาคอแรบสลามมาด้วย โอ้แม่งสีทอง ซึม อุ้ยสีรุ้ง ยังดูไม่เป็นว่าได้โลไหน มันวนซ้ายหรือมันวนขวา โอเคมันเป็น เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วอลิซาเบธ
私が守ってみせます。
<laughs> เคยจะมาเป็น อันนี้สองไม่ได้นะ โชคดีนะ ไม่มีลูกของ เมเลดัสกับอลิซาเบธอะถ้ามีลูกเมเลดัสกับอลิซาเบธแล้วก็กูเตะกูดีอีก เหมือนเป็นอาถรรพ์ไปแล้วตอนนี้ โอ้ยท้องฟ้าสดใสว่ะ ถ้าแบบนี้ มีลุ้นเว้ย มันต้อง โคตร full counter ผมไม่ชอบเลย ระเบิดไม่ตาย โอ้โหโลไกลแล้วละคลิปมาไปคลิปได้เฮีย โอ้นาราชิเหรอ ก็ นาราชิคือ มันอันนี้แล้วไงตี6แล้วอ่ะ ช่างแม่งได้แกนาราชิ ซุม อุมัสซี ว้าวจับกวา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 ว ท้องฟ้าสดใสไม่รอดรับได้ แล้วไงต่อ แล้วตอนต่อไปจะเป็นยังไง จะ happy ending หรือ จะ dark end กันแน่ นั่นก็คือ dark end อุมัตสี มิลิม ulti กับเอาเศษไปแลก อันไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะ เชี่ยท้องฟ้าสดใสว่ะ แต่ผิดอย่างเดียวคือมึงกิ้งไงคือมึงกิ้งไงทำไมมึงต้องกิ้งเนื้อ อีก2โลเข้าสู่การันตี SSR แบบสุ่ม เฮ้ยมันโหลดนาน ไม่มีอะไรเลยตาไม่กระพริบด้วย แล้วฉากหลังอะ นี่จะเป็นสาย collab ดี เปิดแค่กาชา collab อย่างเดียวโอ้ ซอนลุงอ๋อนึกว่าซอนลุง เอาละเขาจะให้ก่อนการันตีไหม ดูหน่อยสิเชยชม และชมเชย แทน กิ่งไม้สัจธรรม แต่มีฮอปอยู่ข้างๆฮอป รุ้ง บูเขาจะ เขาไม่ให้ เศร้า หมดละ เปิดแค่นี้ ตันตันได้ในส่วนของ ชื่ออะไรวะ เบริมารุ โทษทีฉันไม่จำชื่อตัวละครชายนะ สั้นมาขอซอบนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ พูดไปก่อนซ้อม ขอบคุณที่เข้ามารับชมกับการเปิดกาชาของผมนะครับถ้าสนุกก็ กดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันกาชาหน้านะ ผมจะเกลือหรือว่า ดวงดีมาอวดให้ทุกคนดูก็รอติดตามชมนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย